สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภุโซคนเนาะครับ สวัสดี FC ช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel ครับ มื้อนี้หนุ่มออฟฟิศพาเที่ยวนะครับ จะพาพี่น้องมาเที่ยวงานเกษตรนะครับ งานเกษตร ภาคอีสานประจำปี 68 เนาะนะครับ งานเกษตรจัดอยู่มข.ครับพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศนะครับ จะพาพี่น้องเข้าไปในงานเนาะนะครับ มื้อนี้สิได้อีหยังแหน่เนาะนะครับ เดี๋ยวพี่น้องติดตามหนุ่มออฟฟิศเข้ามาเลยครับ ช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel ครับพี่น้อง มีเอกลักษณ์งานเกษตรต้องมีบักขามหวาน <laughs> บักขามหวานต้องมีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราย่างเข้าไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง คนหลายครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 นะครับ คนหลายครับ เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุด หยุดก็หลายๆคนก็พากันออกมาหาเดินเที่ยวเดินช้อปปิ้งนะครับ ซื้อของจับจ่ายซื้อของงานเกษตรเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวเราย่างนำกันเบิ่งไปยาวๆเลยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาครับพี่น้อง <laughs> อาจจะเวียนหัวจักหน่อยเด้อนะครับ <laughs> มื้อนี้ก็มาพาพ่อเฒ่านะครับ พาแฟนแล้วก็หมู่ลุงหมู่ป้าเนาะ หลานนะครับ พากันมาครอบครัวใหญ่นะครับ เต็มรถหมอกอกนะครับ แต่ว่าลูกสาวบ่ได้มานำครับ ไปกิจกรรมของโรงเรียนครับ
สนามแพะนมนะครับผม
หมากไม้หมากไหลหลายครับพี่น้อง
เกณฑ์การพิจารณา
หือ
รุ่น19ก็คือแพะ
โอ้ย
ลูกผสมนะครับ
<laughs>
เราไม่ประกาศสายพันธุ์
โอ้ สมเขียว
ที่เข้าแข่งขัน
นี่ครับ
ทั้งหมด3ตัวนะครับเพราะฉะนั้น
แต่ว่าอากาศ
เราไม่ประกาศ
มื้อเช้าก็เย็นๆอยู่ครับ แต่ว่าตอนสวยมานี่ ตอนนี้เที่ยงแล้วครับพี่น้อง เที่ยงแล้วก็เริ่มร้อนเนาะนะครับ เริ่มร้อน เดี๋ยวเราเข้าไปในงานเลยครับ
ที่เราพิจารณาก็คือ
เดี๋ยวไปพ้อกันในงานครับพี่น้อง
เวลาที่
อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องครับ มาเบิ่งงัว เบิ่งงัว เบิ่งควายเนาะนะครับ ควายนะครับ งัวก็มี โอ้ ควายดอน ควายดอน มีตู้บริจาคให้ทำบุญนะครับ โอ้ งามงาม งามเนาะ ควายดอนครับ ควายดอน ฮ้อนบ่ล่ะ อิ่มบุญร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ อ๋อ อันนี้คือทำบุญเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็น ไถ่จากโรงฆ่าสัตว์เนาะพี่น้อง เดวิดฟาร์ม อ่ะเดี๋ยวเราย่างไปจุด ต่อไปนะครับพี่น้อง งานปีนี้ก็กว้างเนาะนะครับ จัดกว้าง ถ้ามามื้ออากาศเย็นๆนี่จะดี <laughs> นะครับ มื้อนี้ก็เริ่มอากาศ สวยๆมาอากาศเริ่มร้อนเนาะพี่น้อง ของหลายครับพี่น้อง หลากหลายอย่างเนาะ สำหรับคนที่หาของกินเข้ามางานนี่นะครับ อิ่มแปร่ <laughs> หลายอย่างครับ ของหลายครับ คนก็หลายครับ คนก็หลาย อันนี้จัดงาน ข้าวเหมา ข้าวเหมาเงินแสน ข้าวเม่าเงินแสน ชิมพร้อม ชิมฟรี ชิมฟรี นี่ครับ ตำสดๆเลยครับพี่น้อง ซื้อเลย ซื้อเลยลุงจ่าย ได้แล้ว เดี๋ยวไปจุดต่อไปครับพี่น้อง อันนี้ข้าวเกรียบเนาะนะครับ มีข้าวเกรียบ ไส้อั่ว กากหมูนะครับ กากหมูแคบหมู นะครับ อันนี้ โอ้ นกกระทา กระทาหัน นกกระทาหันครับพี่น้องแต่หนุ่มออฟฟิศกินบ่เป็นดอกเนาะ <laughs> แต่ว่าเป็นตากินอยู่เป็นตาแซ่บอยู่ครับ นี่ขามหวานครับ เนาะ โลละ104 120ไข่หมึกก็มีครับ ไข่หมึกก็มีเนาะ นะครับ หลายเนี่ย หอยนางรมกล่องละ100ของกินหลายของกินหลาย นี่โซนเต็นท์นะครับโซนของกินเนาะนะครับ ไปโซนใหม่ต่อเนาะนะครับ หนุ่มออฟฟิศมา ซื้อเสียมครับพี่น้อง ได้เสียมเนาะเสียมเล็กแหนบครับ200กว่าเพิ่นลดให้เหลือ200ครับ ไว้แต่ใส่อยู่เรือนเนาะนะครับ ร้านนี้ก็ คือว่าอุปกรณ์ก็ดีอยู่ครับ เท่าที่เบิ่งเนาะนะครับ ย่างต่อครับพี่น้อง ต่อย่างต่อ คนเริ่มทยอยออกมาหลายครับพี่น้อง ของอยู่ของกินหลาย ครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง ไส้อั่วร้อนๆเลยเนาะนะครับ น่ากินคักขนาดนี้ครับน้ำพริกพร้อมเนาะนะครับน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็มาพร้อมแคบหมู หมูกระจก นะครับกากหมูเนาะนะครับ เนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศแสดงว่า ร้านนี้โอเคอยู่นะครับ เฮ็ดน่ากินอยู่ครับ ใหม่ๆสดๆเนาะอบใหม่ๆนะครับ มาเบิ่งสตรอเบอรี่ครับพี่น้อง หวานๆมีให้ชิมด้วย นะครับ50 บาทก็มี100 120 150นะครับ สดๆ คนก็ยังทยอยมาเรื่อยๆครับพี่น้อง มาหลายๆเรื่อยๆอยู่ ทันได้ออกจากโซนของกินอยู่ครับ <laughs> ของกินหลายแฮงครับพี่น้อง มาเรื่อยๆเนาะนะครับ
น้ำเสาวรสไหม
เอาเยอะเอาเยอะ
ผลไม้สดเลยครับผลไม้แท้เลยพี่ 3 5 3 ขวด 100
น้ำผลไม้สดอันนี้ คั้นสดๆครับ
สดใหม่ทุกขวด ของเราเป็นผลไม้สดหมดเลยพี่แล้วสะอาดเย็นครับ
น่ากิน ชอบชอบชอบครับ กิน แล้วแวะซื้อน้ำมะพร้าวเนาะพี่น้อง อากาศค่อนข้างที่จะ ร้อนแหน่จักหน่อย คนก็หลายหลายครับพี่น้อง ยิ่งสวยยิ่งค่ำมากก็แฮ่งคนแฮ่งหลายครับ เต็มเลยครับ อันนี้ยังอยู่ โซนของกินอยู่นะครับ อันนี้โซนที่2ครับ มันเป็นล็อก2มันมีหลายซอยเนาะพี่น้อง อันนี้หมูยอ หมูยอก็ หนุ่มออฟฟิศได้แล้วครับ หนุ่มออฟฟิศซื้อมาแล้ว เกาลัดก็มีเนาะนะครับ เกาลัด
ได้ค่ะจ้าชิมก่อนได้นะคะพี่ค่ะร้อนๆเลยค่ะ
กว้างครับ หลายซอยครับ 3 ซอย 4 ซอย จักสิไป ย่างบ่ทั่วหรอกครับพี่น้อง ต้องเลือกเป็นซอยเอาครับ ย่างบ่ทั่ว งานมันกว้างครับ แล้วก็ มันบ่มีแนวสิถือหรอกครับ เต็มมือแล้วครับนี่ <laughs> เบิ่งครับพี่น้อง ต้องเอา รถเข็นหรือกระเป๋าเป้มาเนาะนะครับ จั่งสิ พายไหว โอ้ ปลาสลิด งามแท้ เลยเบิ่ง ปลาสลิด งามครับ บางบ่อ ปลาสลิดบางบ่อ นะครับ เฉาคงเฉากล้วย หมากไม้ ม่วง เนี่ย ร้านนี้มีแต่บักม่วงเลยครับพี่น้อง
แวะได้เลยจ้า หยิบสดได้เลยนะคะพี่ แบบไหนดีจ้า เลือกมาได้เลย แวะก่อนเลยนะคะพี่ค่ะ
อ่ะ บูไปครับพี่น้อง คนหลายครับ อ่ะ ครับพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศพาลงมาฮอดโซนต้นไม้แล้วเนาะครับ โซนต้นไม้นะครับ
แม่บ่คือ มันสิขอคน
หลายหลาย ต้นไม้ต้นหลายดอกไม้ นะครับ หลายครับ ลึกเข้าไปข้างในพุ้นครับพี่น้อง เปิด ลึกเข้าไปข้างในเลยครับ มีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ผล พาพี่น้องย่างเบิ่ง ทั่วๆ <coughs> ดีเลยครับ ดีเลย โอ้ ไม้กกไหลงามครับ หลายอย่าง ราคากะ
อะไรดีจ้า ถามได้นะคะ
ต่อรองได้ครับ ทางนี้เป็น ไม้ผลครับ มะกอก <coughs> ครับ มื้อนี้เป็นดอกแล้วพี่น้อง <laughs> เอาไปปลูกพร้อมกิน
แม่
มะม่วงเบา ของเฮามันเป็นจั่งใดบ่ ต้นอยู่เฮือน
ต้นส่ำเฮาแล้ว ต้นส่ำโตคนแล้ว
เจ้อ พุทราสามรส กอกน้ำ องุ่นก็มีพี่น้อง องุ่น อะโวคาโด นะครับ ลึกเข้าไปข้างในพุ้นครับ เนี่ย เป็นหมากแล้วก็มีครับพี่น้อง หมากเต็มต้นอยู่ โอ้ย เป็นกระถางก็มีครับพี่น้อง นี่ โอ้ มาโซนชวนชมครับ หลายสีครับ ต่อดอกต่อกิ่ง แฟนซีก็มี ชวนชม <coughs> มะยงชิด หลายครับพี่น้อง เนี่ย เต็มเลยครับ ใส่มัดคัด มะพร้าวกะทิครับ กะทิน้ำหอม เต็มเลย นี่ครับ คนก็ทยอยทยอยออกมานะครับ โซนนี้ต้องมาเป็นโซนสุดท้ายเนาะ หลังจากมาจากของกินครับ เพราะว่าเฮามีกกไม้กกไหล เฮาเอาขึ้นรถเมือพร้อมเมือบ้านเนาะครับ
เป็นอย่างนี้เลยจ้า อันนี้ตกเกรด ตกเกรด 200
ต้น เอบิว อาบิว
50 400 หวานเย็นอร่อยไหมแม่ บอกลูกค้าหน่อย
หวานเย็น หวาน ไม่ได้หวานจัดนะ
หวานเบาๆ
หวานเย็น เป็นเนื้อเย็นๆ ชื่นใจ
ต้น 200 สินี่ โลละ 200 ตกเกรดมาในงานนี้ค่ะ
อ่ะ ย่างเบิ่งครับ <laughs> ต้นนี้บ่เคยเห็นเลยเนาะ อันนี้มาโซนโป๊ยเซียน โซนดอกโป๊ยเซียน งามงามงาม กล้วยไม้ก็มีครับพี่น้อง กล้วยไม้เขาฤาษีเต็มเลยครับ งาม อันนี้โซนกุหลาบครับพี่น้อง ง เนาะ งามเลยเนาะ
ฝั่งนี้ 150 ฝั่งนี้
เออ สวยๆครับพี่น้อง บานเลย ครับ งาม
<coughs>
โซนนี้ก็ขายดีเนาะครับพี่น้อง โซนไม้ดอก ไม้ประดับ โซนไม้ผลนะครับ คนก็ซื้อดีเลยครับพี่น้อง เบิ่งเถอะนะครับ ขายดีครับ พวกแม่ค้าก็ขายดีนะครับ พู้นล่ะครับพี่น้อง งานยาวออกไปกว้างครับ โอ้ มุมนี้ผักหวานครับ ผักหวานป่า ต้นกระท้อน ปุยฝ้าย ละมุด สวนนี้ไม้งามครับ ต้นใหญ่ๆก็มีนะครับข้างหลัง เป็นไม้ที่เพิ่นเอามาขายเด้อครับ องุ่นดำ องุ่นเขียว มีเบิดครับพี่น้อง มีเบิดเนาะนะครับ หลายครับ ตะลิงปิง มะพร้าวเตี้ย ละลานตาครับพี่น้อง มาเที่ยวกันเนาะนะครับ มาเที่ยวมาช้อปปิ้งไม้กกไม้กกไหลเนาะนะครับ ของอยู่ของกินก็หลายครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่โซนประกวดสัตว์เนาะนะครับ ประกวดสัตว์ อันนี้ก็สิเป็นแพะครับพี่น้อง น้องแพะเนาะนะครับ แบะแบะ <laughs> ประกวดเนาะนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิติดป้าย ติดตัวเลขแพะ โอ้ นี่ตัวใหญ่เนาะนะครับ มีเขาครับ นะครับ เนี่ย โซนนี้จะเป็นโซนแพะครับ หลายเลยครับ มันมีติดหมายเลขไว้เนาะ แพะงาม แพะน่ารัก อ๋อ นี่ครับ อันนี้คือการันตีของฟาร์มเนาะนะครับ สวยๆ โอ้ หลายอยู่เด้ครับ เข้าไปข้างในครับ เนาะนะครับ หลาย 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 นี่ แม่ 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 <laughs> จ๊ะเอ๋ ร้อนไหมครับ ร้อนไหม <laughs> อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราอ้อมไปอีกโซนหนึ่งเนาะ หลายอยู่ครับพี่น้อง นี่ เป็นแพะ แพะนมบ่ครับ เนาะ มันบ่อ้วนๆ เนาะ นะครับ <coughs> เนี่ย ตัวผู้ตัวแม่ก็มีครับ หลายครับ อ๋อ เนี่ย นี่ครับ ข้างนอกก็มีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลายครับ อยู่บนรถก็มีนะครับ เพิ่นน่าจะเพิ่งขนส่งมาถึงบ่ อ๋อ หลายครับ โซนประกวดเนาะนะครับ นี่คอกนี่บักหลายเลยครับ นี่มีการันตีพร้อมครับ มีถ้วยพร้อมเนาะนะครับ มีถ้วยพร้อม ครับ หลาย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่พ่อพันธุ์บ่ ครับ หลาย ไปข้างในเป็นเต็นท์ เต็นท์จัดงานเนาะ <coughs> แพะเนื้อ อ๋อ ฝั่งนี้เป็นแพะเนื้อ เข้าไปได้บ่ครับ เพิ่นกำลังให้คะแนนอยู่นะครับ มหกรรมแพะแห่งชาติ อ๋อ เป็นงานประกวดแพะพร้อม อยู่ในงานเกษตรครับพี่น้อง อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปโซนต่อไปเนาะครับพี่น้อง
100 ตัว
มาฮอดโซนไก่ครับพี่น้อง ไก่ชนเนาะนะครับ ไก่ชนนะครับ ไก่ชน ไก่เนื้อนะครับ โซนนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ไก่ ไก่ชนเนาะ ไก่ตีแหละบ้านเรา หลากหลายเลยครับ เพิ่นก็สิใส่ซุ้มไว้เนาะ โชว์ครับ แม่พันธุ์ก็มีครับ เนี่ย ถูกใจเซียนไก่เลยครับ มุมนี้ครับ พี่น้องย่างเบิ่งทั่วๆ ฝั่งนี้ก็สิมีไก่ต่างๆเนาะ ไก่น้อย ไก่สี ไก่แจ้ โอ้ หลากหลายครับ ออกแล้วก็มีครับพุ้นน่ะ บินอยู่พุ้น <laughs> นอกจากไก่ ไก่หยังนี่ ไก่ซิลกี้ เอ้ย <laughs> ไก่ซิลกี้นะครับ ตัวละ 900 แบบนี้ครับ แพงอยู่เด้นี่ เออ นี่สิ <laughs> ตาฮักแต่ครับพี่น้อง โอ้ เออ ตัวละ 900 ครับเนี่ย เออ ตาฮักเด้อล่ะเนาะ มีเป็ดพร้อม เป็ดก็มีครับ มีเป็ด มีกระต่ายเนาะ ทางพุ้นเนาะ แพะก็มีครับ หลากหลายเลยเนาะนะครับ อันนี้ตาฮัก โอ้ย คิดว่าตาฮักครับ เออ ครับ อยู่มุมๆ ใกล้ๆ นี่แหละครับ ไก่ชนเนาะครับ เซียนไก่ทั้งหลายก็พากันมาชมไก่ หมูก็มี หมูอุดอุด อุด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  หมูมีแพะครับ โอ้ อันนี้ก็จะบ่าย 2 แล้วครับ อากาศก็เริ่มร้อนเนาะ สัตว์ก็ร้อน เดี๋ยวเราไปโซนต่อไปครับพี่น้องครับ โซนใกล้ๆ กันก็สิมีเต่าครับพี่น้อง เต่า เต่า เต่าตัวใหญ่เลย เต่ายักษ์ เต่ายักษ์ หมู <laughs> หมูเด้ง เออ หมูน้อยเนาะครับพี่น้อง ตาฮัก ตาฮัก ถ่ากินนม หมูน้อยนะ ถ่ากินนม เออ เอา นะครับ ก็ให้เด็กน้อยป้อนเนาะ ซื้อนมป้อน เนี่ย ได้กินบ่ล่ะ <laughs> ได้กินบ่ล่ะ <laughs> เอา ตอนนี้มาถึงโซนกองอำนวยการเนาะนะครับ โซนกองอำนวยการนะครับ คณะ สัตวศาสตร์ ม.ดินแดงนะครับขอนแก่น University นะครับก็จะเป็น เวทีกลางเนาะนะครับ ตรงนี้ก็สิมีเป็ดเนาะนะครับ มีเป็ดมีไก่นะครับ ไก่ไข่ เนาะนะครับ แพะ นะครับมีแพะเนาะนะครับ กำลังกิน อาหารอยู่ นะครับโคนม โคนมก็มีเนาะพี่น้องเนาะ นอนเคี้ยวเอียง นะครับ โคพันธุ์พื้นเมือง นะครับ งัวบ้านเฮานะครับมีงัวมีควายสำหรับควายนี่ก็ เด็กรุ่นใหม่หลายๆคนก็ บ่ค่อยเห็นแล้วเนาะนะครับก็ ถ้าบ่เป็นแถบชนบทดีๆก็ จะหาเบิ่งยากแล้วเนาะนะครับ ตอนนี้เรามาถึงโซน รถเกษตรนะครับ รถเกษตร มีเยอะแยะเลยนะครับมี รถแมคโครรถตักรถเกียรรถไถ นะครับ แล้วก็เป็น เครื่องจักร เกษตรกันหลายครับหลายยี่ห้อครับเขาจะเอามาจัดบูธเนาะ นะครับอุปกรณ์ของ เกษตรนะครับต่างๆเนาะนะครับ หลากหลายเนาะนะครับ สมชื่อว่างานเกษตรแล้วเนาะครับพี่น้อง เยอะครับ ดู เยอะแยะเลยครับ รถไถใหญ่ก็มีเนาะพี่น้อง เนี่ย นี่ครับ อุปกรณ์เกษตรหลากหลาย เพียบเลยนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ หนุ่มออฟฟิศกับพาพี่น้องนะครับ มา เที่ยวมาเลาะ งานเกษตรภาคอีสานประจำปี 2568 เนาะนะครับจัดอยู่มข.นะครับพี่น้องเนาะนะครับจัดอยู่มข.หรือมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็ พี่น้องมา เที่ยวมาเบิ่งมาช้อปปิ้งนะครับ ของอยู่ของกินต้นไม้ต้นไหลอุปกรณ์การเกษตรต่างๆเนาะนะครับก็ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็แวะมานะครับมีโดรนพร้อมเนาะครับนี่เนาะโดรนเกษตรนะครับ ก็แวะเข้ามาเบิ่งได้เนาะนะครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งมาชมมาเลือกซื้อเลือกหาอุปกรณ์ นะครับต่างๆเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับ คลิปหน้าหนุ่มออฟฟิศสิพาไปไสนะครับก็ พี่น้องนะครับติดตามกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้เนาะนะครับเดี๋ยวหนุ่มออฟฟิศสิพาไปเที่ยวไปเลาะไปรีวิว นะครับอีกคือเก่าเนาะนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ